กราบสวัสดีค่ะ คุณตาค่ำค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณตาคำค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณตาค่ำเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คุณตานี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็อยากแบ่งปันแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมค่ะ เป็นจังไดคุณตาคะฝันว่าจังไดคะ
พัดว่าไปกับหมู่สองคนถือบักพร้าวเบื้องละสองหน่วยทั้งสองคนนี่ล่ะ
ค่ะ
ถือไปบ่ทันหูราคามัน
ค่ะ
แล้วจะไปถามราคามันบักพร้าว มันสิเกินหน่วย5 บาทบ่ซั่นดอกไปถือไปถือมาก็มันเป็นขวด ขวดละสองหน่วยบาท
อืมค่ะ
เป็นขวด
เป็นขวดเหล้าเป็นขวดน้ำขวดหยังนี่ล่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปบาดนี้ก็
บัดนี้
พอดีหมอเที่ยว ทางนครแดงนี่ล่ะก็ว่ามาอีกพอดีแหละตัวก็ฮู้มาขึ้นมาเลยเท่านั้นเอง
ไป กับหมู่บ่คุณตาบ่
ไปกับหมู่ถือไปบักพร้าวนี่ถือไปกับหมู่นี่ล่ะ
อืม บักพร้าวนั้นเอามาจากไสค่ะ
เดี๋ยวแล้วเอามาจากต้นมันน่ะมันหล่นลงมาก็ไปให้
โอ้เป็นบักพร้าวโลน
ไปเอาไปให้เจ้าของเขา
โอ้
มันสิถือหน่วยจักบาทว่าซั่นนะ
ค่ะเอาไปให้เจ้าของเขาเบิ่งสิถามราคา
ว่าสิเบิ่ง บ่ทันฮอดซ้ำเจ้าของน่ะ
อืม
เป็นขวดเหล้าบาดคนละสองขวด
ตอนถือไปถือไปผู้ละจักหน่วยคุณตา
ค่ะ
เบื้องละสอง ถือสองคนน่ะสี่ ผู้ละสองกับผู้ละสี่น่ะ
ผู้ละสองหน่วย
ผู้ละสี่
ถือผู้ละสองหน่วย
ข้างละสองสิบ่
ข้างนี่ก็สองหน่วยข้างนี่ก็สองหน่วยห้มอนั่นก็ข้างนี่ก็สองหน่วยนี่สองหน่วย
โอ เป็น ผู้ละสี่หน่วย
ไป ไปฮอดเครื่องทางก็มันเป็นขวดเหล้าเป็นขวด
กลายเป็นขวดเหล้าในมือครั้งละขวด
บ่เป็นขวดเหล้าแล้วขวดเป็นขวดน้ำน่ะคือน้ำคือเหล้าน่ะมัน
ค่ะ
เบิดสองอีกเดี๋ยวขวดเหล้าก็ดี
โอ้ เปลี่ยนจากบักพร้าวเป็นขวดเหล้า ครั้งละสอง
ข้างละสองคือเก่า
คือเก่า แต่ว่าเปลี่ยนจากบักพร้าวเป็นขวด
ใบพอดี เห็นหมู่มาบ่หมู่เพิ่นย่างมาหามาลัด
ค่ะ
ก็พอดีแหละแต่ว่าอันได้ขวดเหล้าไปแล้ว จักบ่แม่นขวดเหล้าจักขวดน้ำแต่ว่าเห็นขวดว่าขวดเหล้าแล้วนะเห็นหมู่มา
สิได้เอาไปสู่หมู่กินจั่งซี้แม่นบ่คะ
ว่าเดี๋ยวไปสู่หมู่กินก็พอดีหูเมื่อขึ้นมาเลย
หมู่นี่มาไสคุณตา
ย่างมาแหละ
ย่างมาพ้อกัน
แต่นี่ก็ย่าง ย่างมาพอ
โอ้ บัดนี้หมู่ผู้ไปนำนี่รู้จักเพิ่นบ่ ผู้ถือบักพร้าวไปนำกันนี่
ก็ถือฮู้เจ้าเสี่ยวนวลปลาแดงติ เจ้าหมอสู้
เพิ่นมีชีวิตอยู่บ่ค่ะ
โอ้ก็มีแหละเนาะ
ตอนนี้เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่
ผู้ถือบักพร้าวไปนำกันกับผู้มาพ้อกันนั่นผู้เดียวกันบ่คุณตา
ผู้เดียวกัน
โอ้
ผู้เดียวกัน
ตอนกลายเป็นขวดเหล้านั่นหมู่ก็จักไปไสผัดย่างมาพ้อกัน
มาพอกันพอดีหมอนั่นแหละมาพอนั่น
ค่ะ
มาพอหมอบ่ได้ถือดอก ถือแต่พวกที่ถือกับมะพร้าวนี่ล่ะไปนำกัน
ค่ะ
หมวดไปน้ำกันกับคุณตานี่ถือผู้ละสองหน่วยเนาะ
ถือมาสองหน่วย
ค่ะแต่ว่าไปน้ำกันนี่เป็นหมู่กันบ่
ก็ว่าหมู่แหละเนาะเนี่ยไปนำกัน
ค่ะ ไปนำกันเนาะ
เออไปสิไปถามราคาบักพร้าวพุ่นพร้อมแล้วได้เดือน
ค่ะ
ไปเห็นหมู่มันย่างมา
ค่ะ
นั่นบ่ตัวนั้นหมู่อีหลีแหละเที่ยวเอิ้นไปเที่ยวนะ
ตัวนั้นเสี่ยว
ค่ะ
ก็คิดว่าโนนปลาแดงก็ว่าหมอสู้นั่น
คักเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
ก็ฮู้อยู่ตัวนี้แต่ตัวไปนำกันนี่บ่ถือบักพร้าวน่ะบ่ฮู้แล้วล่ะ
แต่ว่า
อ๋อ หมู่ผู้ไปนำกันถือบักพร้าวสิไปถามราคานำกันนั่นบ่รู้จักเพิ่น
เอ๊ะบ่ฮู้จัก
อายุราวๆส่ำกันนี่บ่
ส่ำกันนี่แหละล่ะของ
ผู้ชายแม่นบ่คะ
ผู้ชาย
อืม ค่ะ
ก็คนที่คุ้นกันนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหากบ่ทันได้ว่าจั่งใดสิมันไปถามข่าวบักพร้าวแล้วจั่งสิได้เว้าชื่อกันนี่ตั่วจั่งสิแม่น
อืม
ค่ะ แต่ว่ากลับกลายเป็นกวดเหล้าเบิดเนาะ
กลับไปกวาดบาดนี้กวาดบ่แม่นกวาดเหล้าจักมันกวาดน้ำแล้วก็ต้องกลับไปกวาดบาดนี้
ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นกวดเนาะ
เออมันกวาด
ของผู้ไปนำกันก็เป็นขวดคือกันแม่นบ่คุณตา
ค่ะ
ไปเป็นคือกันหมด
อ๋อ
เป็นคือกัน
อืม
ค่ะ
บัดนี้คุณตาสิให้แนวทางตัวเลขตัวใดคะ
แล้วกวดก็เก่าแหล้ว
ขวด
กวด
ไปเว้านำแม่น
ก็เก้า
อืมมันเป็นน้ำตัวกอไก่เป็นว่า
ค่ะ
อืม
เก้าคุณตา
บักข้าวนี่ก็มุ่นเนาะก็
เออ
เป็นศูนย์เนาะ
เป็นศูนย์เด้ล่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ถือนี่ก็มือถือมือหิ้ว
มือถือแหละ
นี่ก็เป็น
มือก็สิห้าเนาะ
ถือหิ้วไปสิแหละ
อืม
ค่ะ
เบื้องละสอง
ค่ะ
ค่ะ
ว่าสิไปถามราคากันยังว่า
ค่ะ
ว่าหน่วยละ5 บาทบ่ในความคิด
สิเออในความคิดว่าสิบ่เกินวันละ5 บาทนะบักพร้าวมันหล่นในกกจังซี่ว่าซั่นดอกแล้วก็จับเอา
อืม ค่ะ อาจสิเป็น905ก็ได้เนาะคุณตาเนาะเพราะว่าคุณตาว่าขวดนี่เก้า
ครับ
บัดนี้บักพร้าวนี่ก็ศูนย์ มือนี่ก็ห้า แต่ว่าที่สำคัญคือตอนถือไปนี่
5 5 5 9
59
590
590
590 คุณตา
ที่เป็น
ค่ะ แต่ว่ามือถือไปนี่บักพร้าวสี่หน่วยเนาะ
ว่าเนาะ ค่ะ
เออ4หน่วย
ค่ะ
สี่หน่วย
เบื้องละสอง
ค่ะ คุณตาสิตีเป็นตัวใดจึง
940จังซี่บ่คุณตา
ใส่แล้วมะพร้าว
หรือ 94
เออ
ค่ะ แต่ว่าก็สำคัญอยู่เนาะกลับกลายเป็นกวดสองหน่วยเนาะ
เออถ้ามากวดสองหน่วยเบื้องละสองหน่วย
สองค่ะ ค่ะ
ข้างละสองหน่วย
บ่ทันได้ถาม บ่ทันได้ถามอันราคาบักพร้าวเด้
ค่ะ
ค่ะ
ของมันไปกลายไปเป็นกวดบาด
เพิ่นผัดเปลี่ยนแปลงมาเป็นขวดเนาะ
ค่ะ
เออแล้วเปลี่ยนไปเป็น
เลยบ่ได้ถามเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วไปถามด้วย
ก็
ค่ะ
อาจสิเป็น592ก็ได้เนาะคุณตาเนาะ เพราะว่ามันข้างละสองหน่วย
แม่นอยู่
บักพร้าวนั่นก็สองก็อาจสิเป็น มือนี่ก็ห้าบักพร้าวก็ศูนย์สอง
ค่ะ
502 59
คือ52ไปจังซั่นแหล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามือนี่มันก็สองข้างเนาะคุณตาเนาะก็ได้ถือ
สอง
ค่ะ
อยู่เนาะ
เบื้องนี้ก็ถือสองหน่วยเบื้องนี้ก็ถือสองหน่วย
ค่ะ
มันมีขวัญอยู่ได
โอ้มีขวนพร้อม
จะจับเอาอยู่ไดจับเอามันเอามันมะพร้าวมันก็มีเรียงกันลงมาอยู่ได
โอ้ค่ะ
ถือไปผู้ละสองหน่วย
ค่ะ
ไปผู้สว่าผู้ละสี่หน่วยว่าซั่นซะ
ค่ะถือผู้ละสี่หน่วยเนาะ
ค่ะ เป็นผู้ละสี่ขวดนั่นก็มีขวดแม่นบ่คุณตา
เออมันก็เป็นขวดไปเป็นขวดเลยเป็นขวดแล้วก็เป็นขวดที่ไป
เป็นขวดคือ
ก็ถือไป
ขวดก็เป็นขวดคือบักพร้าว
เป็นขวดบ่แล้ว ก็เป็นก็คือขวดเหล้าขวดนั่นนี่เฮาติ
เป็นข้อขวดเนาะ
โหเป็นข้อขวด
เออเป็นก็ขวดเออ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันกลายเป็นขวด
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมกัน524ไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ครับ
มือสองข้างเนาะถือกะข้างละสองก็เป็นสี่เนาะ
เออ
อายุคุณตานี่จักปีล่ะคะ
82 83ปี
82ย่าง83เนาะคุณตาเนาะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณตากะนี่ซ้ำนี่เนาะคุณตาเนาะ
นี่นั่นล่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะคุณตาเนาะ
เออลองเบิ่ง
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของคุณตาค่ำค่ะ คุณตาค่ำนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ถือบักพร้าวค่ะข้างละสองหน่วยค่ะท่านผู้ชมมันก็มีผู้ชายผู้หนึ่งค่ะ ถือข้างละสองหน่วยคือกันค่ะ ไปนำกันว่าสิไปถามราคาบักพร้าวค่ะ ไปบ่ทันฮอดค่ะท่านผู้ชมจู่ๆบักพร้าวกลายเป็นขวดค่ะท่านผู้ชม ขวดก็ข้างละสองคือเก่าค่ะ ตาค่ำเพิ่นฝันแนวนี้เพิ่นเลยตีตัวเลขให้ค่ะ 590 592 52 524 อายุตาค่ำ82ย่าง83 ปีเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาไปเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับแนวทางตัวเลขของตาค่ำกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขความฝันดีๆ เด็ดๆ ที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ โชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ